สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเทรนด์ผู้บริโภคไทยกำลังจะไปทางไหน โดยเฉพาะในปี 2568 ที่จะถึงนี้ บอกได้เลยว่ามันคือการต่อสู้ที่น่าสนใจมากครับ ระหว่างเรื่องสุขภาพกับเรื่องเงินในกระเป๋า เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ
คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วในปี 2568 เนี่ย อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าบนจานข้าวของเราจะมีอะไรวางอยู่ คำตอบมันไม่ได้ง่ายๆ แค่เรื่องความอร่อยแล้วนะครับ มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
และนี่แหละครับคือภาพของการชักเย่อที่เกิดขึ้นในใจผู้บริโภคทุกคนเลย คือฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหอยากจะกินของดีๆ เพื่อสุขภาพ เพื่อความยั่งยืนของโลก แต่พอหันมามองอีกฝั่ง ก็คือความเป็นจริงของเงินในกระเป๋าที่มันบังคับให้เราต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจ่ายไปแล้วคุ้มไหม
โอเค งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันที่ฝั่งแรกกันก่อนเลย ฝั่งของความฝัน ความปรารถนา นั่นก็คือการสร้างสรรค์จานอาหารที่สุขภาพต้องมาก่อน
แล้วพอพูดถึงเทรนด์สุขภาพเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ก็ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ plant based หรือโปรตีนจากพืชที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไปจนถึงการหาอะไรมาแทนน้ำตาล หรือการดูแลสุขภาพลำไส้ด้วยพวกโปรไบโอติกส์ต่างๆ ก็นะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เรื่องที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือความยั่งยืน คือตอนนี้คนเริ่มดูแล้วว่าของที่กินเนี่ยมาจากไหน มี ATEC เข้ามาช่วยไหม แล้วก็เทรนด์ zero waste cooking อะครับ คือทำอาหารยังไงให้ไม่เหลือทิ้งเลย โอ้โห คิดเยอะขึ้นมากจริง ๆ แต่มีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือถึงแม้เราจะพูดเรื่องเทรนด์สุขภาพกันใหญ่โตขนาดนี้ แต่พอดูตัวเลขจริง ๆ ว่าคนใช้เงินไปกับอะไรมากที่สุด กลับกลายเป็นว่าร้านอาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ดนี่แหละครับ ครองแชมป์ไปเลยที่ 32%กว่าๆ ตามมาติดๆด้วยคาเฟ่กับบาร์อีกเกือบ 30%มันบอกว่าลึกๆแล้วถึงใจจะอยาก healthy แค่ไหน แต่ไลฟ์สไตล์ความสะดวกและก็ความคุ้มค่าแบบเดิมๆเนี่ย มันยังคงเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆอยู่ดี
โอเคครับ เมื่อกี้เราอยู่ในโลกของความฝันกันไปแล้ว คราวนี้กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างครับ มาดูกันที่เงินในกระเป๋าที่ต้องเน้นความคุ้มค่าเป็นที่หนึ่ง
ดูตัวเลขนี้สิครับ มากกว่า 50%คือคนเกินครึ่งหนึ่งเลยนะ ที่ยังคงระมัดระวังแล้วก็กังวลเรื่องการใช้จ่ายอยู่ โอ้โห แปลว่าอะไรครับ แปลว่าก่อนจะควักเงินซื้ออะไรแต่ละทีเนี่ย ต้องคิดแล้วคิดอีก คิดหนักเลยแหละครับ แล้วเขารับมือกับความกังวลนี้ยังไง กลยุทธ์ของผู้บริโภคยุคนี้มันน่าสนใจมากครับ คือมันมี 2 ด้านเลย ด้านแรกคือ ตามล่าหาโปรโมชั่นครับ อันนี้สำคัญมาก แต่อีกด้านหนึ่งที่สวนทางกันก็คือ ถ้าของมันดีจริง มีคุณภาพจริง ๆ นะ ก็พร้อมจ่ายแพงขึ้น เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่การหาของถูกอย่างเดียว แต่มันคือการหาความคุ้มค่าที่สุดต่างหาก
อ้อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนมาก ก็คือวิธีการจ่ายเงินเนี่ยแหละครับ ตอนนี้คือแทบทุกคนหันไปใช้จ่ายแบบไม่ใช้เงินสดกันหมดแล้ว ก็มันทั้งสะดวกทั้งเร็วใช่ไหมครับ เข้ากับยุคสมัยสุดๆ
เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วงไฮไลท์เลย คือการเอาสองโลกที่ว่าเนี่ย โลกของสุขภาพกับโลกของเงินในกระเป๋า มาเจอกัน มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ภาพเส้นทางการตัดสินใจของผู้บริโภคยุคใหม่มันจะเป็นแบบนี้ครับ สเต็ปแรกเลยคือ ฉันอยากกินของดีๆ เพื่อสุขภาพความต้องการมาเต็ม พอสเต็ปที่ 2 ก็จะเริ่มประเมินราคาแล้ว เอ๊ะแล้วมันเท่าไหร่นะไหวไหมเนี่ย และสุดท้ายสเต็ปที่ 3 คือการหาจุดที่ลงตัวที่สุด อาจจะไปจบที่การหาโปรโมชั่นดีๆ หรือถ้าของมันดีจริง ก็ยอม โอเคจ่ายแพงขึ้นอีกนิดแต่ได้ของดีชัวร์ๆนี่แหละครับคือการหาสมดุลของเขา
ประโยคนี้คือสรุปได้ดีที่สุดเลยครับ หัวใจสำคัญคือการหาสมดุลที่ลงตัวที่สุดระหว่างการดูแลสุขภาพ กับการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดและคุ้มค่า นี่แหละครับคือตัวตนของผู้บริโภคไทยในปี 2568 เลย
ทั้งหมดที่ว่ามาก็พาเรามาถึงบทสรุปแล้วล่ะครับว่า อนาคตของรสนิยมคนไทยกำลังจะมุ่งไปทางไหน
ถ้าให้เรานิยามภาพของผู้บริโภคชาวไทยปี 2568 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนักช็อปที่ฉลาด และมีชั้นเชิงมากขึ้น คือเขารู้ว่าจะต้องเดินเกมในตลาดยังไง เพื่อให้ได้ของที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสุขภาพของตัวเอง และสุขภาพของกระเป๋าเงินไปพร้อม ๆ กัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ครับว่า ในเมื่อความต้องการกับเงินในกระเป๋าของผู้บริโภค มันต้องมาเจอกันครึ่งทางแบบนี้ แล้วฝั่งของคนทำธุรกิจอาหารล่ะ จะต้องปรับตัวยังไง เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภคยุคใหม่ที่มองหาความสมดุลแบบนี้ให้ได้ นี่แหละครับ โจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากๆสำหรับอนาคต